สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องขยับปาก สำหรับวันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้าดารารัศมี หญิงต่างชาติจากเชียงใหม่ สู่เจ้าจอมในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เจ้าดารารัศมี พระราชชายา มีพระนามเดิมว่าเจ้าดารารัศมี พระนามลำลองเรียกกันในครอบครัวว่า เจ้าน้อย และในกลุ่มญาติเรียกกันว่าเจ้าอึ่ง ประสูติเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2416 ณ คุ้มหลวงกลางเวียง นครเชียงใหม่ ทรงเป็นพระธิดาในพระเจ้าอินทวิชยานนท์กับเจ้าทิพย์เกสร มีพี่สาวร่วมพระอุทรหนึ่งพระองค์ คือเจ้าจันทรโสภา เมื่อทรงพระเยาว์เจ้าดารารัศมีทรงเรียน อ่าน เขียน ทั้งภาษาล้านนา ภาษาสยาม และภาษาอังกฤษ จนแตกฉาน ทั้งยังได้ทรงศึกษาขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ จนนับได้ว่าทรงเป็นผู้รอบรู้ในด้านขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีที่สุดคนหนึ่งทีเดียว และโปรดการทรงม้าเป็นอย่างยิ่ง ในยุคที่อิทธิพลอาณานิคมยังคุกรุ่น พระบิดาของเจ้าดารารัศมีเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองเชียงใหม่ ซึ่งตอนนั้นเป็นเมืองขึ้นของสยาม ขณะที่ประเทศมหาอำนาจทางตะวันตกต้องการแย่งชิงดินแดนตะวันออกเป็นของตน เพื่อผลประโยชน์ของเชียงใหม่และสยาม รวมทั้งแสดงออกถึงความจงรักภักดีของเชียงใหม่ที่มีต่อสยาม กษัตริย์เชียงใหม่จึงได้ส่งธิดาของตัวเอง นั่นก็คือเจ้าดารารัศมี มาเป็นภรรยาของรัชกาลที่ 5 โดยตอนนั้นเจ้าจอมดารารัศมีมีอายุ 13 ปี ได้เดินทางมาร่วมราชพิธีลงสงฆ์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมาร พระโอรสองค์ใหญ่ของรัชกาลที่ 5 ที่กรุงเทพ และหลังเสร็จพิธีก็ได้ถวายตัวรับราชการฝ่ายใน ตำแหน่งพระสนมในรัชกาลที่ 5 และประทับอยู่กรุงเทพมหานครนับแต่นั้นมา ตำแหน่งอย่างเป็นทางการของเจ้าดารารัศมีก็คือ ภรรยาของพระมหากษัตริย์สยาม ส่วนตำแหน่งไม่เป็นทางการของพระองค์ คือนักการทูตผู้ประคับประคองความสัมพันธ์ของสองอาณาจักร เล่ากันว่าในช่วงเวลาที่พม่าถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของอังกฤษ เจ้าดารารัศมีถูกบังคับให้เขียนจดหมายไปถึงพระบิดา มีใจความว่า ถ้าหากพระเจ้านครเชียงใหม่จะทรงยอมให้เชียงใหม่ไปรวมอยู่ในเมืองขึ้นของอังกฤษแล้ว ก็ขอให้เตรียมพระองค์มารับพระศพของเจ้าดารารัศมีที่กรุงเทพเถิด เรื่องเล่าดังกล่าวทำให้เห็นถึงบทบาทของพระองค์ในฐานะตัวประกันด้วย เมื่อต้องเป็นคนกลาง ก็สร้างความลำบากใจให้เจ้าดารารัศมีไม่น้อย คนอีกจำนวนมากก็ไม่ทราบว่าเจ้าดารารัศมีเป็นถึงองค์หญิงของเมืองล้านนาด้วย อย่างที่หม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลบันทึกไว้ว่า พระราชชายาในพระบรมมหาราชวังไม่ทรงมียศมีศักดิ์ไม่มีความสำคัญอันใด สมกับคำที่พวกเจ้าจอมเรียกกันว่า เจ้าน้อย เจ้าน้อยไม่มีความรู้อะไร เจ้าน้อยนั่งนิ่งๆ อมยิ้มในสิ่งที่ไม่มีสาระรอบตัวเองได้อย่างสบาย ทุกคนในนั้นก็ไม่มีใครรู้จักพระองค์ท่าน นอกจากคำว่าเจ้าน้อย แต่ถ้าผู้ใดไปเฝ้าที่เมืองเชียงใหม่ ผู้นั้นจะได้เฝ้าเจ้าหญิงผู้เป็นหลักของบ้านเมือง ประทับอยู่ในระหว่างข้าราชการทั้งฝ่ายใต้และฝ่ายเหนือ และมีการกล่าวถึงตำหนักของเจ้าดารารัศมีไว้ว่า นับว่าแปลกกว่าที่อื่นทั้งสิ้น เพราะข้าหลวงนุ่งสิ้นไว้ผมมวย แต่งกายอย่างชาวเชียงใหม่ พูดภาษาเมืองเหนือทั้งตำหนัก และเป็นที่เดียวที่มีเมี่ยงแจกการกินเป็นประจำ ล้านนาและล้านช้างหรืออาณาจักรลาว มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดและมีวัฒนธรรมใกล้เคียงกันมายาวนาน บางคนก็มีความเข้าใจว่า ลาวมีความรุ่งเรืองน้อยกว่าสยาม ทำให้เจ้าดารารัศมี และเหล่าข้าหลวงถูกดูแคลนจากราชสำนักว่าเป็นพวกลาว จากเหตุผลที่เป็นคนมาจากต่างที่ และด้วยรัชกาลที่ 5 มีพระชายาและสนมหลายคน ทำให้มีเรื่องมากมายที่เล่าถึงความอิจฉาริษยา และการกลั่นแกล้งในราชสำนักฝ่ายใน ปราณีสิริธร ณ พัทลุง เล่าไว้ในหนังสือเพชรล้านนาว่า มีคนมาตะโกนหน้าพระตำหนักเจ้าดารารัศมีว่า เหม็นปลาร้า หรือเหตุการณ์ห้องอาบน้ำของพระองค์ถูกโรยด้วยหมามุ้ย เหตุการณ์ต่างๆทำให้พระราชชายาทรงพึมพำออกมาว่า ใคร่ปิ๊กบ้านวันละ100เตื้อ แปลว่า อยากกลับบ้านวันละ100ครั้ง หรือใครจะเสวยลำโพง คืออยากกินมะเขือบ้า ซึ่งมะเขือบ้าที่ว่านี้ถ้ากินเข้าไปแล้ว จะทำให้ลิ้นแข็ง ประสาทหลอน เสียสติคล้ายคนบ้า ซึ่งพระองค์ตั้งใจไว้ว่า เมื่อเรากลายเป็นคนเสียสติแล้วจะได้ถูกส่งตัวกลับเชียงใหม่ให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลย แม้จะถูกดูแคลนยังไงก็ตาม เจ้าดารารัศมีก็ยังรักษาเอกลักษณ์ความเป็นลาวของพระองค์ไว้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เห็นได้จากภาพถ่ายของพระองค์กับเหล่าข้าหลวงล้านนา ที่ไว้ผมยาวตามประเพณี แตกต่างจากพระราชวงศ์และข้าราชสำนักตำหนักอื่นๆ ที่นิยมทรงผมสั้นแล้วหวีเสยไปข้างหลัง หรือที่เรียกกันว่าทรงดอกกระทุ่ม ในขณะที่เจ้านายและข้าหลวงตำหนักอื่น นุ่งโจงกระเบน เจ้าดารารัศมีและสาวๆในตำหนักต่างนุ่งผ้าซิ่น ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ผ้าซิ่นสามัญธรรมดา แต่เป็นผ้าลุนตยาอาเซะ ผ้ามีค่าจากพม่า ชื่อของผ้ามีความหมายว่า ผ้าลายเกลียวคลื่นที่ใช้กระสวยในการทอมากถึง 100 กระสวย เจ้าดารารัศมีเป็นผู้คิดประดิษฐ์นำผ้ารูปแบบนี้มาต่อด้วยตีนจกของล้านนา เห็นได้ว่าทั้งเสื้อผ้าหน้าผมหรือร่างกายและจิตใจของพระราชชายา รวมถึงเหล่าข้าหลวง แทบจะไม่ได้มีส่วนไหนแสดงถึงความเป็นไทยกลางแบบชาวกรุงเทพเลย การดำรงไว้ซึ่งความแตกต่างในลักษณะนี้อาจตีความได้หลายมุมมอง ทั้งเป็นความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของตน ถึงแม้จะมีคนอื่นดูถูกว่าต่ำต้อยกว่าก็ตาม หรืออีกในหนึ่งก็คือการปฏิเสธอำนาจของส่วนกลางอย่างไกลๆ โดยการไม่ทำตามแบบแผนที่ผู้อื่นกำหนด หรือไม่ทำตามอย่างที่ผู้อื่นกระทำโดยทั่วไป ถึงแม้มีเรื่องราวคับแค้นใจหลายอย่างเกิดขึ้น แต่เรื่องที่ทำให้เจ้าดารารัศมีเจ็บปวดที่สุด คงเป็นเรื่องพระธิดาองค์เดียวของเจ้านางเอง เมื่ออายุได้ 16 พรรษา เจ้าดารารัศมีทรงตั้งครรภ์ และมีอาการแพ้ท้อง พระนางทรงประสงค์จะเสวยของแปลกๆ คืออยากเสวยงวงช้าง เมื่อความทราบถึงพระเจ้าเมืองเชียงใหม่ผู้เป็นบิดา พระองค์จึงส่งงวงช้างย่างจากเชียงใหม่ โดยส่งลงเรือมาถึงพิษณุโลก และต่อรถไฟมายังกรุงเทพ เพื่อให้เจ้าดารารัศมีได้เสวยสมพระทัย ซึ่งใช้เวลาส่งนานแรมเดือน เมื่อมีพระประสูติการ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระนามว่า พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าวิมลนาคณพีศรี ซึ่งแปลว่าผู้ประเสริฐไม่มีมลทินของเมืองเชียงใหม่ พระราชบิดาทรงเรียกอย่างลำลองว่า ลูกหญิงวิมลนาค การประสูติการดังกล่าวยังความปลาบปลื้มใจแก่พระเจ้าอินทวิชยานนท์เป็นอย่างยิ่ง และได้ใช้โอกาสนี้แสดงความสัมพันธ์อันแนบชิดระหว่างเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่กับพระมหากษัตริย์แห่งกรุงเทพ เมื่อเจ้าดารารัศมีได้โปรดให้ฉายพระรูปของพระองค์เจ้าวิมลนาคณพีศรีส่งขึ้นมาถวายแก่บิดาที่เชียงใหม่ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่จึงได้มีการจัดขบวนแห่ไปรับพระรูปอย่างยิ่งใหญ่ ส่วนพระนามเรียกขานในหมู่ข้าหลวง ต่างพากันเรียกว่าเสด็จเจ้าน้อย ซึ่งเป็นที่โปรดปรานในพระราชบิดาเป็นอย่างยิ่ง ด้วยทรงเป็นเจ้าหญิงพระองค์น้อย ที่ฉลองพระองค์สิ้นแบบเจ้านายเมืองเหนือตลอดเวลา เป็นที่น่าเสียดายว่า พระธิดามีพระชันษาเพียง3 ปี 4 เดือนและ 18 วัน ก็สิ้นพระชนม์ลง เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2435 การสิ้นพระชนม์ของพระราชธิดาในคราวนี้นั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสียพระทัยยิ่งนัก ทรงมีรับสั่งกับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ กล่าวโทษตัวเองว่า เป็นเพราะพระองค์เองมิได้สถาปนาพระยศของพระธิดาให้เป็นเจ้าฟ้า ตามศักดิ์แห่งพระมารดา ซึ่งเป็นเจ้าหญิง เป็นเหตุให้พระธิดาสิ้นพระชนม์ ส่วนเจ้าจอมมารดาดารารัศมีนั้น ทรงเสียพระทัยอย่างที่สุด ไม่สามารถรับสั่งเป็นคำพูดได้ ทรงฉีกทำลายพระฉายาลักษณ์ที่พระสวามีประทับร่วมอยู่กับพระองค์และพระธิดาเสียจนหมดสิ้น อย่างไรก็ตาม หลังจากทรงได้รับจดหมายจากพระบิดาที่ส่งมาให้แล้ว ทำให้ทรงมีกำลังใจดีขึ้นตามลำดับ และเจ้าจอมมารดาดารารัศมี ก็ไม่ได้มีพระประสูติการอีกเลย ทั้งที่รัชกาลที่ 5 ทรงตั้งพระทัยเอาไว้ก็ตาม ไม่ว่าอย่างไร เจ้าดารารัศมีก็ยังมุ่งมั่นรับใช้ ถวายความจงรักภักดีต่อพระสวามีอย่างหาที่สุดไม่ได้ นับแต่เจ้าดารารัศมีเสด็จมาประทับในมหาราชวัง ก็มิได้กลับเชียงใหม่อีกเลย แม้คราวที่พระบิดาถึงพิราลัยก็ตาม ต่อมาในปีพ.ศ. 2451 เจ้าอินทวโรรสสุริยวงศ์พี่ชายต่างมารดาของเจ้าดารารัศมี ได้ลงมาเข้าเฝ้ารัชกาลที่ 5 ที่กรุงเทพ เจ้าดารารัศมีจึงกราบถวายบังคมทูล ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เสด็จนิวัตนครเชียงใหม่ เพื่อทรงเยี่ยมพระประยุรญาติพร้อมกับเจ้าอินทวโรรสสุริยวงศ์พระเชษฐา ในคราวนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาต ด้วยไม่ทรงต้องการขัดพระทัยพระราชชายา การเดินทางเป็นไปอย่างล่าช้า ใช้เวลานานถึง2 เดือน 9 วัน จึงเสด็จถึงนครเชียงใหม่ ระหว่างประทับที่เชียงใหม่ พระราชชายาได้เสด็จไปเยี่ยมพระประยุรญาตยังนครลำพูนและนครลำปาง และได้เสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรในที่ต่างๆ รวมทั้งไปนมัสการพระธาตุ พระพุทธบาท และปูชนียสถานสำคัญต่างๆ อย่างทรงสำราญพระทัย พระราชชายาประทับอยู่ณนครเชียงใหม่ได้6 เดือนเศษ ก็ถึงคราวเสด็จกลับพระนคร ในการนี้รัชกาลที่ 5 ทรงจัดเตรียมการรับเสด็จอย่างยิ่งใหญ่ มีขบวนเรือเสด็จประกอบถึง 100 ลำเศษ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จประทับเรือยนต์หลวงมารอรับที่อ่างทอง แล้วจึงเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพพร้อมกันสองพระองค์ หลังจากเสด็จกลับพระนคร เจ้าดารารัศมีได้ประทับอยู่ในพระราชวังดุสิตอย่างสำราญพระทัย แต่กลับมารับใช้พระสวามีได้เพียง10 เดือนเท่านั้น ก็ต้องประสบกับเหตุวิปโยคครั้งใหญ่ในชีวิตอีกครั้ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จสวรรคตในวันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2453 รวมเวลาที่เจ้าดารารัศมีถวายการรับใช้เบื้องพระยุคลบาท เป็นเวลาถึง 23 ปีเศษ นับแต่สิ้นรัชกาลที่ 5 เจ้าดารารัศมียังคงประทับในพระราชวังดุสิตมาโดยตลอด จนกระทั่งปีพ.ศ. 2457 จึงได้ขอพระราชทานอนุญาตทูลลาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เพื่อเสด็จกลับนครเชียงใหม่เป็นการถาวร เมื่อได้รับอนุญาตแล้ว ก็เสด็จดำเนินสู่นครเชียงใหม่ ได้เข้าประทับยังคุ้มท่าเจดีย์กิ่ว ริมน้ำแม่ปิงตั้งแต่นั้น ส่วนในบั้นปลายพระชนชีพของพระองค์ พระองค์ประทับที่พระตำหนักดาราภิรมย์ ณ สวนเจ้าสบาย อำเภอแม่ริม อันเป็นตำหนักที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สร้างพระราชทานเป็นที่ประทับ โดยแวดล้อมด้วยพระประยุรญาตและข้าหลวงในพระองค์เป็นเวลานานถึง 20 ปี จนกระทั่งวันที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2476 พระองค์เริ่มมีอาการประชวรด้วยพระโรคพระปัปผาสะพิการ หรือโรคปอดพิการ เจ้าแก้วนวรัตน์ซึ่งเป็นพี่ชายต่างพระมารดา จึงเชิญเสด็จเจ้าดารารัศมีมาประทับณคุ้มรินแก้ว ในตัวเมืองเชียงใหม่ เพื่อให้สะดวกในการที่ญาติจะได้ผลัดเปลี่ยนการเข้าเฝ้าเยี่ยมพระอาการ และเป็นการง่ายที่แพทย์จะถวายการรักษา ถึงแม้แพทย์ทั้งในและต่างประเทศ ได้พยายามถวายการรักษาอย่างเต็มที่แล้ว แต่พระอาการมีแต่ทรงกับทรุด จนท้ายที่สุด พระองค์สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ.
2476 ณ คุ้มรินแก้ว สิริพระชันษาได้ 60 ปี 3 เดือน 13 วัน พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 โปรดเกล้าพระราชทานโกศกุดั่นน้อยและเครื่องสูงหนึ่งสำรับ พระโกศขาวลายทอง และให้ข้าราชบริพารไว้ทุกข์มีกำหนด 7 วัน เป็นเกียรติยศให้กับเจ้าจอมดารารัศมี เป็นยังไงกันบ้างคะกับชีวิตของเจ้าดารารัศมีจากเชียงใหม่สู่เจ้าจอมแห่งกรุงเทพ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องขยับปากด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ